สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้หลังเวทีบอสโจแจกเสื้อค่ะพี่น้อง ยิงว่าแจกเสื้อ ใส่เสื้อขาว
อืม
แจกเสื้อไหว้พระค่ะพี่น้อง
เป็นไหนลูกเดี๋ยววะ โอ้ย คืนเบิด เจ็ดหนาเนี่ย
นี่ก็ได้เสื้องามแท้ ให้แม่ถ่ายรูปแน่แม่ขอถ่ายรูปใส่เสื้อแน่
ไปเอาเสียมาเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน
สอง
ฝากไว้ให้จีบนะคะ
เอาถุงขนมออกแน่
พิจารณาเบิ่ง
พรีเซนเตอร์แน่พี่น้อง ขออนุญาตเอาคลิปไปลงเฟซด้วยแล้วเด้อ ฝากไว้ให้จีบเด้อค่ะ น้องอิงเล่นแล้วนะ ทุกคนไปเล่นเสียงแล้วนะคะ ฝากไว้ให้จีบเด้อ
ที่นั่งอยู่ไปเอาเสื้อหรือยังเปลี่ยนเสื้อหรือยัง เปลี่ยนเสื้อหรือยัง เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้ถ้าได้ไปแล้วเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นห้าร้อยบาทจะโตในบินทันที เปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวนี้
บอสแจกเสื้อทั้งวนไว้ใส่ไหว้พระค่ะพี่น้อง
ใส่ได้แล้วพี่หมอน
นี่เขานั่งอยู่ข้างน้องเนี่ย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราถ่ายได้ เพราะว่าเขายังไม่ได้ประชุมเรายังไม่ได้
แอลอยู่นี่นะจ้าจ้ะ แม่ได้แล้ว
โอเค หมดยัง
หัวมอด
หมดแอลหน่อยสองตัว
เอาไว้ไว้ เอาไว้ไว้
สวงไปแบบ
งามเนาะ งามมะลิ
พรีเซนเตอร์เสื้อนี่นี่
พรีเซนเตอร์เสื้อ ขอบคุณพรีเซนเตอร์เสื้อไอทีเสื้อยืดร้านเสื้อไอทีเสื้อยืดนะคะ
เอาร้านเสื้อไอทีเหรอคะ
เนียนจ้ะ เสื้อจากร้านไอทีด้วยเนี่ย
ครบวงจรนะคะนี่ไอที
เดี๋ยวตอนนี้พรีเซนเตอร์หิวขนมอยู่ เสื้อกินขนมอยู่
พี่มอสอยู่ไหนพี่มอส
หมดเลย เขาประชุมอยู่ทางนี้
จำอะไรต้องทาน
ถุงเด้อถุงมันมีหมองให้เก็บอยู่เด้อ ถ้าผมมีมองเรียบก็อมไว้
เสีย เสียไม่ยันหนุ่ยใส่พี่สีสัตว์
อันนี้เป็นเสื้อจากร้านน้องไอที
วันนี้เขาล้างเวที
มาแล้วพระเอกสองวีดังแห้งเด้ถ่ายคลิปนี่หมื่นตลอด
พระเอก
พระเอก
แท็กพระเอกสองวิ
แต่แต่
ซอกุ้งให้พี่จี้ด้วยหน่อย
อุ้ยลืมเห็นพอดี ต้องเหลือบัญชีนะ
ที่คอคอดีบ่เป็นอย่างเลยค่ะ ยาดม มันคือยาดม
ให้
แม่ให้วันนั้นยาดมหนึ่งอันให้พี่พลอย แจกแจกยาดม
เต้
ว่าแม่เอาเก้าอี้มานั่ง อ๋อนั่งนี่ล่ะถ่ายคลิปอุ๋งอิงอยู่ นั่งข้างอุ๋งอิงนี่ล่ะไม่ได้จะไปน้ำอยู่นี่น่ะ มื้ออื่นมื้ออื่นนี่เก็บบ่ลูก มื้อนี้จะไปน้ำน้องอุ๋งอิงค่ะเมื่อคืนนี่เลียตัวลาย อ่อนไหล จนเลยตัว
ให้ไปถอนเปิดไม่ได้ไปนั่งเป็นแม่
อ่อนไหลจนว่าเลยตัว
ไม่ต้องไป
เอาคนละเครื่องเลยบ่
ไปกรุงเทพด้วยกันไหม
คนละเครื่องเลยบ่
ดูพนักงานเป็นทีมนะครับ
ฮะ
พนักงานเป็นทีมนะครับ
คนละเครื่องเลย
ทีม นอกนี้ละมันไปต้องบุญได้ป่ะเนี่ยต้องคลิปไปลงมา
เมื่อใดจ้ะ
จากนี้ไปกับเป็นระบบครับ
จะพูดอะไรคน
พาน้องหญิงลงคอนเสิร์ตสิก่อน
ไล่
ตาย
ไล่เบิร์ด
คอนเสิร์ตยืนไปรออยู่ที่ทางพูดแล้วค่ะ
เยี่ยงครับ
กำลังใจพี่แอนบอยค่ะ
แกงในภาพ
เก้าชั่วโมงตอนแรกไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้
ตายครับ
search ดูเมื่อกี้เก้าชั่วโมงโอ้ my god จะจะ
เจอแล้วพระเอก เอ็ม วี สองวี
มันเลิศอีหลีได้เจ้าแบบแต่งหน้าบักรอบักเข้มเลย แล้วก็แบบย้อมผมพร้อม แล้วบ่ผมทองเด้มือนั่นมือนั่นแล้วผมดำเด้
จำเครื่องเดียว
จำเครื่องเดียวได้ เจอแล้วครับพระเอก เอ็ม วี สองวิครับ แต่ว่า แสดงดีที่สุดคือบ่าวเอกเลย แสดงดีที่สุดแล้วสองวินี่
มันนี่มอง
ถ้าเกินนั้นก็ สงสัยจะไม่ผ่าน
สงสัยจะเรียน ไม่จะได้ ที่ของมันโหลดได้อยู่
บอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจำค่าเต้นพออันเฮ้ยกันใช่เลยบ่มันเต้นท่าเลยเนี่ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วผมไม่เคยเต้นนี่เสือ
เอกลักษณ์
ล่ำแม่เพิ่นล่ำแม่
มันเป็นเอกลักษณ์เรา
เอกลักษณ์คือแปดไปซะแล้วไม่ได้เต้น
ลั่นไปยังไกลไป
เก้าแสนแล้วมั้ง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ได้ปะ น่าจะ เกือบเก้าแล้วนะ
สองมาแรก
ห้าสิบห้าลูก
โอ้ เก่าละ
แม่น้อยแม่น้อยพ่อ
ห้าสิบห้าลูกยายมันขึ้นหอดเก่าเด้อปวดขา
มีสติพ่อมันมีสติพ่อ
เรื่องเลย
พี่มอน แม่น้อยแม่น้อยพ่อเอิญพ่อโจ พ่อเอิญไผมา
บักแม่น้อย บักแม่แม่ใช่
มันมีหลายแม่
หลายแบบแบบว่าปึ๊บไปแล้ว
แม่เถิกแม่เถิก
แม่เถิก
วอกบับเลยแม่แม่ เกลือมันลุกที่ว่าหันน่ะ เหลืออยู่จ้าพี่ไฟ
มันไม่หลับมันอะไร ดาวข่าวคุ้มตัวกันเลย
มีอยู่ใส่ ซี เอ็กซ์ แอล น่ะ
โอ้ย เอาผ้าม่านมาห่มรถ
ว่าเอาใจเย็นไปแปะ
ส่งเลยสิไปโอนให้
เนี่ยจิหัวหลอกกัน
เดี๋ยวจะลืม
หัวหลอกแม่ เข้าใจไร ผมมีเสียงเสียง
หมาอีกหมอนอีก
เจ้าส่งรายละเอียดที่อยู่คนมาโหลดเดี๋ยวข่อยส่งแล้วแล้วหมายความว่าแพ็คส่งให้แล้วแล้วข่อยจะไป
แม่ ไม่อยู่ออกดังหรอกเว้ย
โอเคเรื่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าวัดประดีบันไดดอกเป็นแล้วกันดังก็พ่อแหงเด้อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ล่ะข่อยก็เลยเห็นยัง
ท่านที่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องภายในนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการจะได้ เตรียมจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือในขณะนี้นะครับ
อุ้ยทำไม
ในการออกสู่ภายนอกสักครู่หนึ่งก่อน
โอเคค่ะ
มันไม่สูงแต่
เดี๋ยวจักหน่อยเป็นสิประชุมแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ เรา พบกันเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
และเป็น มาตรฐาน